ขายคอร์สคนไข้มากเกินไป ยัดเยียดให้เขาฉีดตัวที่เขาอาจจะไม่ต้องการด้วยการแถมโปรต่างๆนานา
จะมีในเรื่องของสารละลายที่มันเจือจางกว่าเดิม
ครับ เตรียมมาเป็นถาดเลยใช่ไหมพร้อมฉีด
ผสมแล้วดูดออกมาหมดขวดเลยไหม
ครับ เราจะไม่ฝืนฉีดนะครับ
ไม่ใช่ผู้รับบริการมาปุ๊บใช้เวลาฉีด10 นาทีแล้วกลับบ้านเลย
เราจะไม่ขายฝันเขาว่าได้ชัวร์ทำแบบนี้ได้แน่ๆ จากส่วนตัวนะครับที่เคยอยู่มาหลายคลินิกนะครับรู้สึกว่าการที่เราขายคอร์สคนไข้มากเกินไปหรือว่าเกินความจำเป็นที่คนไข้ควรได้รับนะครับก็คิดว่าคนไข้หลายๆคนก็คงไม่อยากจะกลับมาที่นั่นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการกดดันเขามากเกินไปในการที่เราจะต้องยัดเยียดให้เขาฉีดตัวที่เขาอาจจะไม่ต้องการนะครับด้วยการแถมโปรต่างๆนานาเราควรประเมินเรื่องของคนไข้แต่ละคนให้เหมาะสมนะครับในการทำหัตถการแต่ละอย่าง
อย่างที่คุณหมอได้เล่าให้ฟังแล้วครับว่าบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ผู้รับบริการมาปุ๊บใช้เวลาฉีด10 นาทีแล้วกลับบ้านเลย
เอาส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น
จริงๆแล้วคืออย่างนั้นก็คือถามว่าส่วนตัวผมนะครับไม่ชอบตรงนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเหมือนแบบเขาแค่มารับบริการแล้วก็ไปนะครับจริงๆคือด้วยความเป็นแพทย์กับผู้รับบริการหรือว่าคนไข้เนี่ยนะครับเราควรจะต้องมีการพูดคุยกับเขาให้การ consult เป็นเคส by เคสนะครับจะไม่มีการขายแล้วก็ให้คุณหมอเขาไปจิ้มเลยนะครับทุกเคสต้องผ่านคุณหมอทุกเคสนะครับ
ส่วนใหญ่มันจะบอกไปเลยว่าโบท็อกกี่ยูอะไรกี่ยูมาถึงก็อัด3 นาทีเสร็จ
ใช่ครับแฟตกี่ขวด ใช่ครับเราจะไม่ฝืนฉีดนะครับถ้ารู้ว่ากรณีนั้นเป็นกรณีที่ต้องผ่าตัดยกตัวอย่างเช่นถุงใต้ตาถุงใต้ตาข้อบ่งชี้หลักในการรักษาคือการผ่าตัดถุงใต้ตาออกเราจะไม่มีการฝืนฉีดตัวฟิลเลอร์เข้าไปเติมถมเข้าไปเพราะว่าอนาคตมันมีเรื่องของฟิลเลอร์มันบวมทนและดันตัวถุงใต้ตาออกมาได้มากกว่าเดิมนะครับ
เราก็ต้องดูก่อนครับว่าคนไข้ที่มาเนี่ย
อยากหน้าเรียว
อายุเท่าไหร่หัตถการไหนเหมาะกับเขาอันไหนจะ safe ที่สุดเพราะอย่างเช่นว่าแต่ละช่วงอายุไม่เหมือนกันอย่างถ้าสมมติว่ามาเป็นช่วงวัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยโอเค อยากจะหน้าเรียว ปัญหาของเขาเกิดจากอะไรเกิดจากกล้ามเนื้อที่มันใหญ่หรือเปล่า ถ้ามันใหญ่โอเคอย่างนี้เราฉีดโบท็อกซ์ลดได้ หรือว่าเกิดจากตัวไขมันกระพุ้งแก้มตรงนี้หรือเปล่าที่มันป่องถ้าอย่างนี้อาจจะฉีด meso fat ก่อนหรือถ้าฉีด
ใช่ครับ
meso fat แล้วไม่ลงก็ต้องผ่าตัดเอาไขมันกระพุ้งแก้มออก หรือถ้าเกิดเป็นช่วงมีอายุมา 50-60 ปีขึ้นไป จริงๆที่เห็นว่าหน้าบานเนี่ยอาจจะไม่ใช่อะไรเกิดจากความหย่อนคล้อยของทั้งผิวหนังแล้วก็กล้ามเนื้ออันนี้อาจจะต้องไปทำเป็นร้อยไหม หรือไปทำเลเซอร์
ก็จะแนะนำไป
หรือสุดท้ายอาจจะต้องไปผ่าตัดดึงหน้า
ดึงหน้า
เพราะฉะนั้นแต่ละรายไม่เหมือนกัน
การเอา reference มา
อยากได้ปากทรงนี้หน้าแบบนี้การปรับรูปหน้าแบบนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าทำได้ประมาณไหนเราจะไม่ขายฝันเขาว่าได้ชัวร์ทำแบบนี้ได้แน่ๆฉีด1หลอดเพียงพอไหมบางที1หลอดไม่พอไปเพิ่มในห้องหัตถการก็มีถามว่าเหมาะสมไหมคือไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าคนไข้บางคนเขาจะรู้สึกว่าเอ้าแล้วทำไมถึงไม่บอกแต่แรกว่าควรจะฉีดกี่หลอดบางคนอาจจะมีเรื่องของ
ส่วนใหญ่เขาก็ทำอย่างนี้
financial แล้วฉีดวันนี้เราจะเห็นผลไหมเนี่ยทำไมถึงไม่บอกแต่แรกฉีดไปแล้วมันจะดีจริงกับเขาหรออันนี้ก็คือเป็นเรื่องของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับเนาะถ้าที่นี่เราก็จะปรึกษาคุณหมอก่อนตลอดต้องบอกเขาตรงๆเลยว่าด้วยกายวิภาคของใบหน้าเขาเนี่ยมันสามารถเป็นอย่างนั้นได้จริงๆไหม
จนมีแบบว่าอยากจะออกงานเย็นนี้อะไรเงี้ยมีนะแล้วก็ฉีดแล้วก็เด้งเลยอ่ะ
โอ้อันนั้นก็ต้องระวังนิดนึงครับเพราะปกติตัว botulinum toxin เนี่ยครับมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานของมันนะครับก็คืออย่างน้อยอาจจะ 5 วันถึง 1 สัปดาห์หรือบางคนอาจจะ 2 สัปดาห์เลยก็ได้เพราะฉะนั้นยี่ห้อที่ฉีดแล้วมีความตึงความเด้งเลยนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการฉีดเกินขนาดหรือเปล่ายาตัวนั้นได้รับมาตรฐานหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลเกี่ยวกับตัวยานะครับมันไม่ควรที่จะฉีดปุ๊บเด้งปั๊บมันมักจะทำให้หน้าเราแข็งตึงเกินไปแล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็มันจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อนะครับมันหดตัวพอถึงเวลาตัวยามก็จะค่อนข้างหมดไปได้ไวสำหรับที่เราเนี่ยนะครับต้องอธิบายก่อนว่าโบท็อกแต่ละชนิดเนี่ยอยู่ได้นานมากน้อยแค่ไหนมันทำให้หน้าแข็งตึงเป็นธรรมชาติหรือว่าบางยี่ห้อจะดูไม่เป็นธรรมชาติ เตรียมมาเป็นถาดเลยใช่ไหมพร้อมฉีด
ใช่
อ๋ออย่างนั้นก็ต้องอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคุณหมอฉีดอะไรให้เราอะ
โดยปกติของที่นี่นะครับ เวลาที่เราจะฉีดผลิตภัณฑ์ไหนนะครับ ก็จะให้ผู้รับบริการด
ดูกูล่อง
ตั้งแต่กล่องจนถึงขวดที่จะฉีดเลย คุณหมอคุณพยาบาลก็จะเป็นคนเตรีย
ดูดยาให้ดูใช่ครับ
มตัวยาที่จะฉีดให้ดูเลยบริการ
ไม่ใช่มาถึงใส่สลิงมาแล้วเข้าไม่ใช่
เอาไม่ครับแล้วก็
อ๋อไม่ครับ
จะให้ขวดกลับไปบ้านด้วย
อ๋
ครับ
ครับถ้าต้องการ
อ
ผมเชื่อว่าผู้คลินิกที่ได้มาตรฐานนะครับเขามักจะให้หมอดึงให้ดูต่อหน้าตลอด
แล้วอย่างที่ไม่มาตรฐานนะ
อาจจะมีในเรื่องของ
อยู่ครับ
สารละลายที่มันเจือจางกว่าเดิมอย่างเช่นโบทูลินัมท็อกซินในขวดนั้นมี 100 U โดยปกติเราก็จะอาจจะผสม 2.5 cc
ครับใช่ครับเพื่อแบ่ง
แล้วก็ฉีด แต่ถ้าอยากจะประหยัดมากขึ้นอาจจะผสมให้มันเยอะขึ้น
ซึ่งเราก็ไม่รู้คนไข้ไม่รู้เพราะ
ใช่
ถูก
ว่า
ครับ
ครับ
ไม่ได้เห็น
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ก็กล้าที่จะขอดูว่าให้
ใช่
เห็นจะ
ใช่ว่าผสมแล้วดูดออกมาหมดขวดเลยไหม
จริงๆครับ เลือดเราประกอบด้วยหลายส่วนเนาะมีทั้งเม็ดเลือดแล้วก็ตัวที่เป็นน้ำที่เราเห็นแดงๆคือเนี่ยยังไม่ถูกปั่นแยกเม็ดเลือดนะครับพอปั่นเสร็จแล้วข้างบนมันจะเป็นส่วนพลาสมานะครับหรือน้ำเลือดนะอันนั้นก็จะเป็นน้ำออกสีเหลืองๆนะครับส่วนที่ดีนะครับก็จะเป็นเหลืองๆใสๆเลยแทบจะไม่มีความขุ่นเลยนะครับอันนั้นคือเป็นตัวน้ำเลือดที่ได้มาตรฐานนะครับ
คืออย่างในเคสนั้นเขาขุ่นมากเราก็เลย
ขุ่นมากเลือดคือคุณภาพไม่ผ่านก็เลยอย่าทำเลยเพราะว่าฉีดไปก็คงน่าจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ
เอาอย่างนี้คุณหมอก็หมดรายได้ไปเลย
อ๋อคือก็คงเสียดายครับแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของเอาคำที่ตามมานะครับมันก็ไม่คุ้มเสียกันอยู่แล้วครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่บอกกันหรอก
อืม
เขาก็ใส่เข้าไป
ครับ
ถ้ามันไม่เห็นผลก็เพราะคุณดูแลตัวเองไม่ดี
<laughs> อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคลินิกครับ
แต่อะไรที่แจ้งก่อนนะคือคนไข้เคสนั้นเขาเหมือนเขาจะดื่มน้ำค่อนข้างน้อยนะวันนั้นนะครับ
จริงเราจะไปทำแบบนี้เราต้องกินน้ำเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ต้องกินน้ำต้องดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ
ๆใช่ไหม
สารบางยี่ห้อนะครับเขาเป็นสารสกัดจากตัวสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของสเต็มเซลล์บริสุทธิ์บางคนที่แพ้ก็มักจะมีอาการผลข้างเคียงได้นะครับหรือบางคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคแพ้ภูมิตัวเองโรคเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกเนี่ยเขาก็จะไม่แนะนำให้ฉีดนะครับถ้าเกิดฉีดไปแล้วมีภาวะโรคประจำตัวแทรกซ้อนขึ้นมาอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับหลายๆ ครั้งที่มีก็คือมักจะเป็นเรื่องของการแพ้ตัวสารประกอบครับถึงขั้นบางเคสถึงขั้นแบบความดันตกก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือควรจะต้องมีซักประวัตินะครับแล้วก็จะต้องมีการวัดเรื่องของความดันไว้ก่อนด้วยทางคุณหมอหวานแล้วก็ผมก็ทุกคนเป็นแพทย์นะครับเราก็ต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้ก่อนนะครับแล้วก็ถามเรื่องของโรคประจำตัวข้อบ่งชี้ในแต่ละคนว่าคนไหนควรจะทำอะไรนะครับไม่ควรทำไหมทำไหมนะครับคือมันเป็นเรื่องของ patient safety นะครับเรื่องความงามนะครับมันถ้าเกิดเทียบกับเรื่องสุขภาพกายนะครับเรื่องความงามคือท้ายสุดนะครับสุขภาพกายควรต้องมาก่อนนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ